สวัสดีอาวุโสทุกท่านครับ วันนี้ทางสถานธรรมเยาวชนหมิงซ่านตั้งอยู่ตำบลหนองตองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้เรามีแท่นบรรยาย แล้วก็มี บ่อกราบไม้สักนะครับ มานำเสนอนะครับ อันแรกก็จะเป็นแท่นบรรยายนะครับ ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด หก ตัวนะครับ ตอนนี้ ทุกท่านถ้าจะ อยากได้นะครับ ก็จะต้องสั่งจองตามคิวนะครับ เพราะตอนนี้คิวแน่นมากเลยทีเดียวนะครับ ทางสถานธรรมจำหน่ายตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะครับ นะ ด้านหลังมีล้อเลื่อนด้วยนะครับ สี่ล้อ แล้วก็น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักไม่เยอะ ดังนั้นการขนส่งเนี่ยสบายเลยทีเดียวนะครับ ก่อนหน้านี้ค่าขนส่งแพงมาก เพราะว่าขนส่งแต่ละที่เนี่ย ค่าขนส่งก็จะไม่เท่ากัน แต่ตอนนี้หมดห่วงแล้วนะครับ เพราะว่าทางสถานธรรมเยาวชนหมิงซ่านเราสามารถหาขนส่งที่ที่ถูกนะครับ ขนส่งมีหลายบริษัทนะครับ ตอนนี้ส่งไปต่างจังหวัดนะครับ ค่าส่งแท่นบรรยายอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ถึงไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะครับ ก็ส่งไปได้ทั่วประเทศแล้วนะครับอนอกจาก แท่นบรรยายนะครับ ตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแล้วนะครับ เราก็ยังมีบ่อกราบนะครับ เป็นไม้สักแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในภาพเป็นขากลึงนะครับ เดี๋ยวให้น้องดิวนะครับหงายให้ดูด้านล่างนะฮะเป็นไม้สักแท้เห็นไหมครับ ทนทานเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบไม้สักที่เราจะปูพื้นไปนะครับ ถ้าปูพื้นไม้สักแบบนี้ตัวละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ ปกติ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ เราขายตัวละ หนึ่งพัน บาท ส่วนถ้า ด้านล่างนะครับ ไม่ปูไม้สักแต่จะมีไม้อัดนะครับ ปูเข้ากับเบาะก็เหลือตัวละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สวยมากเลยนะครับ อันนี้เป็นขากลึงนะครับ อีกแบบก็จะเป็น ขาสิงนะครับ เดี๋ยวให้น้องดิวนะครับ ดูขาสิงนะครับหงายให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตัวละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองอ่านะครับ นี่เป็นขาสิงนะครับ เป็นสีไม้สักนะครับ นอกจากนี้สามารถที่จะสั่งเป็นสีโอ๊กดำก็ได้นะครับ อันนี้เป็นบ่อกราบไม้สัก ส่วนฝั่งนี้นะครับเป็น บ่อกราบไม้ส่วนนอกยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้ทำสีอยู่นะครับ เป็นสีโอ๊กดำ เป็นสีที่ได้รับความนิยมอีกสีหนึ่ง ส่วนไม้ส่วนนอกเนี่ยราคาก็จะถูกนะครับ เราขายเพียงตัวละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองถูกมากนะครับ คือไม่ไม่ไม่เฉพาะเฉพาะโครงนะครับ เรายังมีเบาะข้างบนด้วยนะครับ อันนี้เป็นสีโอ๊กดำนะครับ เป็นไม้สนนอก ไม้สนนอกมีสองสีนะครับ มีสีโอ๊กดำแล้วก็ สีไม้สักนะครับ สวยงามไม่แพ้เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะมีน้ำหนักเบานะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอาวุโสท่านไหนที่สนใจทุกสถานธรรมทั่วประเทศนะครับ สอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า สอง ห้า ห้า หก สาม นะครับ ศูนย์ เก้า ห้ หก เก้า สอง ห้า ห้า หก สาม นะครับวันนี้สถานธรรมเยาวชนหมิงซ่านอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับวันครั้งต่อไปจะมีสินค้าอะไรมานำเสนอติดตามได้นะครับแล้วก็มีข่าวดีที่จะบอกทุกท่านนะครับว่า เดี๋ยวข่าวดีตอนนี้ยังไม่ยังไม่เปิดเผยนะครับวันข้างหน้าเนี่ยท่านสามารถที่จะซื้อสินค้างานทำของเราได้ที่กรุงเทพมหานครแต่จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวเราจะบอกในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ